อีกรอบ เออ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อธิษฐานแล้ว ไป
ออกไป ออกไป รีบออกไปดิ ออกไป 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 ไป ไป หวานนั่นแหละ
อ่ะ ปรบมือหน่อย ทุกคนปรบมือหน่อย
ม่วนบ่ ม่วนบ่ ปะวัน ม่วนบ่ โอ้ มีคุณย่านั่งฟังเหมือนในห้องอาหารเลย <laughs> มีย่าๆ ยายๆ นั่งฟังเหมือนในห้องอาหารเลย เออ เก่ง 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 โอ้ ชิง